ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับผมใครเข้ามาแล้วก็ต้องฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคนะเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นพระเมืองกาญจน์นะครับบอพลอยนะเหรียญนี้รุ่นแรกด้วยนะครับของพระครูสุนทรกาญจนกิจนะครับเหรียญนี้จะสร้างปี59นะเป็นพระที่ยุคใหม่น้อยหนึ่งแล้วนะครับเราก็นำมาศึกษากันนะว่าพระยุคประมาณปี50กว่า50 59เนี่ย60กว่าเนี่ย มีลักษณะการแกะเป็นอย่างไรการขึ้นของตัวหนังสือนะครับแล้วก็ผิววรรณะเหรียญต่างๆนะเดี๋ยวเรามา นำองค์นี้เป็นองค์ครูในการศึกษากันนะครับก่อนอื่นเราก็มาลงกล้องดู ความลึกคมชัดนะฮะ พระแท้ยังไงก็ต้องลึกคมชัดนะครับถ้าไม่ได้เกิดจากการทอดพิมพ์นะอันนี้ก็เกิดจากการ แกะบล็อกนะครับพระครูเห็นไหม ขึ้นชัดเจนนะครับเป็นเหรียญพันจุดรุ่นแรกนะครับแบบนี้ ตัวหนังสือขึ้นเป็นสันเป็นแท่งนะครับ หน้าตาท่านแกะได้ลึกคมชัดนะ นี่ครับ มาดวงตาลึกนะคมโตเลย เป็นเม็ดเลยนะครับแบบนี้แท้ดูง่ายมากนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยถ้าเป็นพระยุคใหม่ๆเนี่ยเพื่อนๆจะสังเกตนะครับว่าผิวไฟแบบเก่าๆเนี่ยแทบจะไม่มีละที่เป็น แบบส้มๆแดงๆนะครับอันนี้เขาจะกลายเป็นแบบ ออกส้ม ส้มไฟประมาณนี้ผิววรรณะประมาณนี้ก็จะเป็นพระใหม่ๆยุคประมาณปี40กว่า50กว่าประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นพระยุค99ปี1กว่า0กว่าเนี่ยเขาจะเป็นผิวไฟแดงๆนะครับคนละอันนี้ก็ต้องเพื่อนๆต้องไปเปิดคลิปผมที่เคยทำของพระเหรียญยุคประมาณปี50กว่ากับปี0กว่า1กว่า99หน่อยนะครับลองเปรียบเทียบกันดูนะเขาจะสีกระไรสีผิวจะไม่เหมือนกันนะครับแบบนี้คือ ผิวกระไรแบบใหม่ละเป็นส้มๆแบบนี้นี่ครับเห็นไหมจะค่อนข้างส้มชัดเจนนะแบบเก่าเนี่ยเขาจะแห้งและแดงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นจุดสังเกตได้นะของพระยุคเก่าและยุคใหม่นะครับข้อนี้ก็สำคัญนะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดครับเพื่อนๆพระแท้ก็คือพระแท้นะความลึกคมชัดต้องได้นะผิวเหรียญต้องตึงนะครับเห็นไหม นี่ครับก็ค่อยๆพิจารณากันนะ องค์นี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญที่แกะได้สวยงามมากนะครับแล้วก็มีความลึกคมชัดที่เด่นชัดออกมาเลยแบบนี้ถือว่าดูง่ายแท้นะครับวันนี้ นี่ครับ ก็ การดูพระเนี่ยเราก็ดูโดยรวมก่อนก็ได้นะครับก่อนลงกล้องเนี่ยดูโดยรวมก่อนว่าสีผิวความตึงชัดเป็นอย่างไรนะเห็นไหมแบบนี้ชัดเจนนะครับแทบไม่ต้องลงกล้องเลยแท้แน่นะวันนี้ นี่ครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นเหรียญพัดยศนะ เป็นรูปพัดยศนะครับเห็นไหมชัดเจนครับแล้วต้องพัดยศเพื่อนๆดูนะครับ ว่ารายละเอียดต่างๆเนี่ยนะ ยุบยิบยุบยิบเนี่ยเห็นไหมเขาแกะเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมครับ ว่าจะมีความเป็นสันเป็นแท่งนะมีความสะอาดสะอ้านไม่ติดกับเป็นพื้นนะครับเห็นไหม นี่ครับคือจุดสังเกตของพระแท้นะแบบนี้นะครับ นี่ครับเป็น ยศพระครูนะครับอันนี้เขาก็ พอได้รับการแต่งตั้งสมณศักดิ์มาเขาก็ทำไว้เป็นที่ระลึกนะเหรียญต่างๆก็ ส่วนมากรุ่นแรกจะเป็นเหรียญพระครูด้วยซ้ำนะครับสำหรับบ้านหลวงพ่อนะ นี่ครับ รุ่นหนึ่งนะ นี่ครับชัดเจนครับบันทึกรุ่นไว้ด้วยแบบนี้ นี่ครับ บ่อพลอยเมืองกาญนะครับ อันนี้ก็เป็นผาพื้นที่นะแต่ว่า ก็ตอนนี้เพิ่งสำหรับผมนะก็ผ่านมือมาองค์เดียวเนี่ยแหละครับองค์นี้ก็เลยนำมาให้เพื่อนๆศึกษาด้วยนะสำหรับองค์นี้นะครับ แต่เป็นพระใหม่แต่แกะสวยแบบนี้เก็บได้แน่นอนนะ นี่ครับแกะได้คมลึกชัดชัดเจนสวยงามนะ นี่ครับ โอเคนะเพื่อนๆสำหรับเหรียญนี้ก็อย่างที่บอกไปนะครับ องค์ประกอบแท้ดูง่ายนะ ยันต่างๆอักขระตัวอักษรนี้ขึ้นลึกคมชัดมากๆนะครับสำหรับเหรียญนี้ ก็เป็นเหรียญที่พิจารณาง่ายดีก็เลยนำมาให้เพื่อนๆศึกษาด้วยนะครับ แล้วก็เป็นการอนุรักษ์พระบ้านเกิดนะครับพระจังหวัดกาญจนบุรีนะเพื่อนๆก็ค่อยๆศึกษานะครับใครมีประสบการณ์เกี่ยวกับเหรียญรุ่นนี้ก็รวมบอกเราใต้คลิปนี้ได้นะสำหรับตัวตัดเห็นไหมก็ยังใช้ในการพิจารณาได้นะครับนี่ครับตัวตัดเพื่อเพื่อนๆอยากศึกษาตัวตัดของยุคปี5กว่าเป็นอย่างไรก็ ตามภาพเลยครับ โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ผิดพลาดประการใดหรือว่า พูดจาไม่เหมาะสมเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะสำหรับเหรียญนี้ก็แท้ดูง่ายอย่างที่บอกไปก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆจะ ได้ความรู้ไม่มากก็น้อยนะครับก็รวมพูดคุยใต้คลิปนี้ได้มีอยากให้ผมนำหลวงพ่อองค์ไหนมา เผยแพร่บารมีก็รวมคอมเมนต์ได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ